เพื่อนคะเรามาเก็บกันต่อเลยค่ะเดี๋ยวเราจะมีอะไรโชว์ อุ้ยตื่นเต้นมากเลยค่ะตื่นเต้นตื่นเต้นเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวค่อยโชว์ เดี๋ยวเราเก็บจุดนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราเก็บจุดนี้กันก่อนค่ะ อุ้ย ตื่นเต้นค่ะตื่นเต้น เก็บก่อนนะคะ เราเก็บจุดนี้กันก่อนค่ะเดี๋ยวจะพาไป ตื่นเต้นมากเลยค่ะสวยมามาก จุดนี้สงสัยเต็มถังแน่ๆเลยค่ะ แต่เดี๋ยวก่อนนะคะเก็บใจไว้ก่อน เดี๋ยวขอเก็บตรงนี้ก่อนนะคะจะได้ขึ้นไปทีเดียวเลย เก็บจุดนี้ก่อนนะคะ โอ้มันเยอะไปหมดเลยไม่รู้ว่าจะเก็บตรงไหนก่อน ไม่รู้จะเก็บตรงไหนก่อนเอาจุดเล็กๆไปก่อนนะคะ เอาจุดเล็กๆไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปจุดใหญ่ๆเห็นไปแล้วค่ะโอ้โหเหลืองอลาม อันนี้เห็ดอะไรคะเนี่ย โอ้ย อันนี้ไม่รู้เห็ดอะไร เราก็ไม่รู้จักเราก็จะไปกินมัน เอาอันที่รู้จัก โอ้จุดนี้ก็เยอะค่ะเพื่อนๆ ยิ่งหายิ่งเจอค่ะเพื่อนๆโอ้เห็นไหมคะ ยิ่งหายิ่งเจอค่ะ ยังไงเพื่อนๆช่วยกด ไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้ <coughs> นี่ค่ะอยู่ในนี้อีกนะคะเนี่ยโอ้โห ตื่นเต้นมากเลยค่ะตื่นเต้นตื่นเต้น นะคะ นะคะ จุดนี้ก็เจอ จุดนี้ก็เจอ ไม่รู้จะไปตรงไหนก่อนเลย นี่ยังเล็กอยู่ค่ะ อันนี้เอาไว้ก่อน เดี๋ยวนะคะ จุดนี้ก่อน จะเลือกจุดนี้ซะ เหลือง โอ้มีกอดกันเป็นก้อนเลยค่ะ แตกหมดเลย เดี๋ยวเราไปตัดขาเอาตัดดอกทิ้งไป นี่ค่ะ อันนี้ก็เหลือง อันนี้ก็เหลืองรอเลยค่ะ ดอกสวยค่ะอันนี้ วันนี้วันอาทิตย์ไม่ใช่วันนี้วันศุกร์ที่20นะคะ ตรงนี้ก่อนโอ้ตรงนี้ก็มีค่ะ นี่เก็บตรงนี้ก่อนค่ะ ยังเดินไม่เจอ นี่ค่ะ สวยใช่ ถ้ามันขึ้นกับดินอย่างนี้นะคะมันก็จะขามจะสั้นค่ะแต่ถ้าขึ้นกับมอสเนี่ย ใต้หญ้ามอสเนี่ยมันจะขายาวแล้วก็ ขาสวยค่ะ อันนี้กัน นี่ดอกนะคะ เอาเจอใต้นี่ นี่ค่ะ ใต้มอส ถ้าถ่ายไม่ตรงหรือว่า ตกเฟรมบ้างก็ขออภัยนะคะ มือใหม่หัดทำคลิปค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้ สวยค่ะ
Hallo?
ฮัลโหล ไฮไฮ ฮะ ฮัลโหล Ja. Ja. Hei, hei, hei. Går det bra?
Ja.
Are you, where you come from?
Vietnam.
Huh?
Vietnam.
Vietnam.
Ja. Er du fra Filippinene?
พอดี Jeg fra Thailand.
Thailand. Og er du en thai-dame som plukker mye?
Ikke mye.
Thai-dame som plukker mye?
Ja. เจอ ต้องรีบเก็บเลยเพราะว่า พวกพม่าหรือเมียนมา
Det er mye da, eller?
ฮะ
Du er stolt.
And you far Myanmar? Where you come from?
Vietnam.
Vietnam. Oh. And you live on mom?
Ja, vi nettopp flyttet hit.
Oh.
Vi flyttet hit for en måned siden.
And you live mom?
I live Abu.
Huh?
Nei, ikke langt bort.
And you live and far from here?
No, I live close by here.
Huh?
I live close by.
อันยูฮาอันคันตรัน
Ja.
มียะ
Nei, ikke så mye.
อยู่อัน อยู่ฟ้าเวียดนาม
Ja.
<laughs> ยายฟ้าไทยแลนด์
Jeg har en venn som fra Trollene.
Ja. How long you live in Norway?
I live here for 6 years.
6 years.
Yeah, how long have you lived here?
And two
2 years?
year.
Oh, so you are you Norwegian?
Yeah, live in mom.
I live here, we have moved from Trondheim.
Oh, you live in Trondheim.
Yes, when we moved here for one. We in Trondheim before.
Huh?
We live in Trondheim before, but we moved.
โอ้ เมื่อกี้ว่าจะโชว์ให้ตื่นเต้นตื่นเต้นเลยไม่ตื่นเต้นเลยเจอคนเวียดนาม กลัวเขาเอามาเอาที่เราจองไว้อยู่ รีบตะกายขึ้นมาเลยค่ะ รีบตะกายขึ้นมาเลยค่ะ เสร็จแล้ว นี่นะคะ เมื่อกี้จุดใหญ่มากเลย ไม่ได้ถ่ายให้ดูเลย รีบ กลัวเขามาเอารีบเก็บก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาเก็บจุดนี้ โอ้โห มีคนอื่นมาเก็บเหมือนกันนะเนี่ย ป่านี้ ป่านี้มีคนมาเก็บเหมือนกันนะเนี่ย เลยถ่ายตกเฟรมเลย กลัวเขาลงมา เพราะว่าเราเห็นเห็ดไว้แล้วไง อุตส่าห์คนเดียวเก็บเพลินๆไป ไม่ต้องกลัวใครมาหาไหน ที่ไหนได้ รีบมาถ้าไม่ทัน แต่เขาเห็นเราอยู่ข้างล่างเขาคงไม่ลงมาแล้วล่ะ เพราะว่าเขาคงไปที่อื่นละ วันนี้ก็เลยมีเพื่อนเก็บเห็ดเลยคนเวียดนาม เพื่อนเก็บเห็ดโดยปริยาย เขาบอกเขามาอยู่ที่นี่6 ปี เขาบอกว่าเขาอยู่ที่นี่6 ปี ให้ได้ตรงนั้นเราว่าจะไปสักหน่อยเขาไปซะแล้ว กันนี้ โอ้โหถ้าไม่ได้มาไม่ทันตรงนี้แย่เลย เพราะว่าอุตส่าห์มาจับจองไว้น้อยนะ เพื่อนจะลงมาซะแล้ว นี่ค่ะแล้วก็แหวกมอสดูโอ้ยแหวกมอสดูก็ยังมีเยอะค่ะ รีบเก็บ มันชันนะคะ มันชันมันชัน โอ้โหอีดอกตรงนู้นยังไม่ได้เก็บเลยนะเดินข้ามมารีบตะกายขึ้นมาก่อนเลย เราเจอพวกจะมาเก็บ รีบตะกายขึ้นมาแทบไม่ทัน เดี๋ยวต้องไปตัดขาที่บ้านแล้วตอนนี้ว่าจะตัดขาที่นี่ไม่ตัดละ ป่านี้ มีคนมาแล้ว แต่ตรงนี้เรามาก่อนเขา เป็นกลุ่มเป็นก้อนเลยค่ะ ไม่อยากจะเก็บแต่ตรงนี้ เก็บเห็ดสกปรกมากเลยอะทำไงดีอะ นี่ค่ะ โอ้โห เก็บตรงนี้ก่อนโชว์ตรงนี้ก่อนค่ะ เขาก็คงจะมองมาเห็นเหลืองๆแล้วแต่เขาคงจะ ตามมารยาทเขาคงไม่ลงมา แล้วเก็บอยู่ตรงนี้ นะคะ มีดมืดหายไปหมดเลยคราวนี้ ต้องเอาฝาออกแล้วค่ะ โอ้ก็ได้เกือบเต็มทางแล้วนะเนี่ย เจอจุดนี้เข้าไป หามีดไม่เจอเลยคราวนี้ มีดมืดกระจายหายไปหมดเลยตกใจ ตกใจเวียดนาม นี่ค่ะ สวยๆเลย คลิปนี้ดูกันยาวๆเลยนะคะเนี่ย สวยๆเลยค่ะ เก็บเต็มกระถางเลยค่ะเจอแถวนี้ก็ โอ้ยสวยงามค่ะ เก็บกองไว้ตรงนู้นยังไม่ได้ไปเอาเลยค่ะ เจอเวียดนามเลยรีบตะกายขึ้นมาก่อนเลย เดี๋ยวจะไม่ได้ดูภาพสวยๆ นี่ค่ะ สวยๆเลย อยู่ใต้อุ้ยอยู่ใต้มอสออกมาเป็นกลุ่มเป็นก้อนเลยสวยค่ะ นี่ค่ะ แตกใต้มอส นี่ค่ะ สวย แล้วนี่อีก เก็บคนเดียวสบายใจ เจอคนเซฮัลโหลตกใจมุนหาตัวคนไม่เจอ เห็ดมันก็เจอฝนเจอ ไอ้นี่มันก็เลยกรอบไปใหญ่เลย ดอกสวย เก็บดอกเล็กไว้ก่อน เวียดนามมาได้ยังไงเนาะโอ้มองมาข้างล่างไง เห็นไหมคะนะ เหลืองไม่หมดละ เก็บไม่หมด เห็นนะคะ นี่ค่ะเก็บเต็มกระถางละ เจอจุดนี้เข้าไป ถ้าเจอดอกสวยๆ จุดเดียวนี่ได้เยอะเลยนะถ้าเจอดอกเล็กๆอย่างเงี้ยก็คือ เก็บไปเถอะ นี่ค่ะจุดนี้ เห็นไหมคะเนี่ย นู่นนู่น เก็บไปเลยค่ะ แหมตอนแรกก็จะโชว์สวยๆซะหน่อยเจอเวียดนามมาเลย เจ๊ไม่ได้โชว์เลยรีบเก็บเลย เพราะมันมีหลายจุดที่เราดูอยู่ นี่ค่ะสวยๆเลย ดอกเล็กด้วย ดอกเล็กขาอ้วนก็เอาซะเลย อย่าเอาเดี๋ยวเก็บไว้ก่อน นี่ค่ะสวยๆอย่างนี้ โอ้โห ออกมาจากมอสนี่สวยจริงๆ นี่ค่ะ โอ้โหอันนี้คลิปนี้จะยาวหน่อยนะคะเนี่ย โอ้ยหักเลย เสียดาย ตอนนี้ก็ไม่ลงมาแล้วก็ไปที่อื่นแล้ว เนี่ย นึกว่าเราเป็นคนฟิลิปปินส์นะคะ เรารีบกระโดดข้ามอันนี้มาเลยอ่ะ รีบไปจุดใหญ่ๆเลย ขาใหญ่ๆ เดี๋ยวไปตรงนู้น ตรงนู้นเราเก็บกองไว้ตรงนู้น ก็มียังไม่ได้ไปเก็บเดี๋ยวเราไปเก็บก่อนนะคะ เดี๋ยวกัน ตรงไหนนะที่เราเก็บที่ไว้ นี่ค่ะเราเก็บตอนแรกเราเก็บกองไว้ตรงนี้ วันนี้ก็เต็มถังเลยสิ ทีแรกก็เต็มถังทุกทีแล้วค่ะ ไม่เต็มก็ไม่กลับบ้าน จะโชว์จุดสวยๆสักหน่อยเลยเมื่อกี้นี่กระเจิงเลย กลัวเขาจะลงมา เขาก็ไม่ลงมาเขาไปตรงอื่นละ มาเจอ เห็ดจุดเล็กๆแต่ดอกสวยค่ะ หลังจากถังเราเต็มไปแล้วหนึ่งถัง เก็บเลยค่ะสวยๆ แล้วก็เห็นรอยเก็บแล้วก็ว่า นึกว่าเวียดนามเก็บที่ไหนได้เราเก็บเอง รอยเก็บ จุดนี้อีก คราวที่แล้วที่เราทิ้งไว้ นี่ค่ะ แบตก็ใกล้จะหมดแล้วนะคะตอนนี้ โอ้โหเห็ดดิน เห็ดดินบานเป็นแถวเลยค่ะ ตรงนี้เห็ดดินเยอะมากเลย นี่ค่ะ ถนนเดินลงถนนลงไปนะคะเนี่ย ตรงนี้เราก็จะหาเดินเลาะๆๆกลับบ้านแล้วค่ะ เพราะว่า เดี๋ยว เดินหาไปเรื่อยๆเดินตอนนี้ก็เราก็ มุ่งหน้า ตอนนี้มุ่งหน้ากลับบ้านแล้วค่ะตอนนี้ ยังไงคลิปนี้ก็ ขอขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย